4เคล็ดลับสำหรับนักกีฬาเกรด A วันนี้เรามาให้เกรดและประเมินตัวเองกันเลยว่าสำหรับตัวเองเนี่ยให้เกรดตัวเองเท่าไหร่ A B C D หรือ F แน่นอนหลายคนไม่อยากที่จะได้เกรด F แน่นอนเพราะไม่อยากสอบตก แต่วันนี้อยากจะบอกว่าถ้าคุณรู้4เคล็ดลับในเรื่องของนักกีฬาเกรด A คุณจะมีหนทางทิศทางในการที่จะพัฒนาตัวเองและ การเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพมันก็จะเกิดขึ้น ถามว่าในเรื่องของเกรด A ทั้ง 4A มีอะไรบ้าง อันแรกคือในเรื่องของ Active Active คือการที่คุณมีความตื่นตัว มีความกระตือรือร้นในการที่จะฝึกซ้อม รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกท้าทาย รู้สึกมีกำลังใจ คุณเป็นคนที่มี Active ไหม ถ้าใครเป็นคนที่มี Active มันจะมองอยู่อย่างหนึ่งคือมองแบบเชิงรุก move on move forward คืออยากจะไปข้างหน้า นี่คือเขามีเป้าหมายที่ชัดโฟกัสมัน และอยากจะทำมัน active พอ A ตัวที่ 2 คือ A ambition คือความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคุณรู้สึกแบบหยิ่งยโสโอหัง แต่ความทะเยอทะยานในทางที่ดี มันกลับเป็นผลที่มีพลังทำให้คุณรู้สึกแบบอยากจะฝึกซ้อมมันทำให้คุณรู้สึกมุมานะที่จะทำมัน นี่คือความเจ๋งของ A ambition คุณได้ไป 2A แล้วนะคะ มาดูตัว A ที่ 3 ที่คุณจะทำให้คุณเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพ นักกีฬาที่เจ๋งใครๆก็อยากจะซื้อตัวคุณไปอยู่ในทีมนะคะ อยากจะเชิญคุณไป ในเรื่องของการให้แรงบันดาลใจหรือทำกิจกรรมต่างๆ ที่ดีต่อสังคม A อันที่ 3 คือ A attempt หมายความว่า คุณต้องเป็นนักกีฬาเกรด A ที่มีความพยายาม ความพยายามหมายความว่าอะไร คือการที่คุณกล้าที่จะฝึกซ้อมหรือลงสนามแข่งขัน คุณพยายามที่จะตื่นเช้ามาในการที่จะมีวินัยในการฝึกซ้อมนะคะ มีวินัยในการที่จะทำกิจวัตรประจำวัน อย่างไม่มีเงื่อนไขใด ๆ อันนี้คือสิ่งสำคัญมาก มองเห็นปัญหาเป็นโอกาส มองเห็นอุปสรรคเป็นความท้าทายที่คุณจะพุ่งเป้าไปสู่ข้างหน้า นี่คือ A ที่ 3 เรามาดู A ตัวสุดท้ายที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ เป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จจริง และคุณเป็นนักกีฬาเกรด A จริง นั่นคือคำว่า active คุณจะเห็นว่าถ้าคุณมีคำว่า active ambition แล้วก็มีความ attempt มี 3 ตัวแล้ว แน่นอนมันจะเกิด A ตัวสุดท้ายคือ achieve คือคุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางของนักกีฬา หมายความว่าคุณบรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ไม่ว่าเป้าหมายจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ วันนี้ถ้าคุณเริ่มเซตแล้วนั่นแสดงว่าคุณเริ่มสำเร็จแล้ว คุณไม่ต้องไปแข่งขันหรือเปรียบเทียบกับใคร สิ่งที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญที่สุดคือใครคือตัวคุณเอง วันนี้ถ้าเป้าหมายแล้วคุณถามตัวเองเลยว่า เรา ได้เรียนรู้อะไร เราได้พัฒนาอะไร และเราเดินต่อยังไง นี่คือความเจ๋งความเก่งของนักกีฬาเกรด A วันนี้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ให้เกรดตัวเองแล้วใช่ไหมให้เกรดอะไรก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ใครที่ชอบให้กดไลค์และใช่ให้กดแชร์ แล้วพบกันติดตามกันในคลิปดีๆ สาระดีๆกับ ดร. วาว Sport Expert แล้วพบกันใหม่ค่ะ